ครับ สวัสดีครับ FC ต่างๆ ครับวันนี้วันที่ 6 สิงหาคมครับ ทำหน้าสำนักงานดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องครับ นี่เสือโคร่งครับมาหอดมาถึงแล้วลงเสือโคร่งแล้วว่างหันครับ นะเสือโคร่งเกือบ100 ลังนะครับ บอสใหญ่จากขอนแก่นครับเดินทางมาส่งเรียบร้อย นี่พี่น้อง เสือโคร่งครับยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งครับร่างยาครับพี่น้องครับรอบบ้านเลยครับ นี่ครับ สำนักงานเฮาครับ ครับบอสใหญ่ เดินทางมาส่งแล้วยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่ง มาพี่น้องงานสำนักงานครับ ลงเรียบร้อยครับ บำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งพี่น้องเอา ครับดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องอยู่หน้าสำนักงานครับวันนี้ดีเจรื่นรมย์ลงเสือโคร่ง100 ลังครับพี่น้องครับ นี่ครับจักรยานห้างครับได้เวลาก็ส่งตามรายชื่อครับ รอกันครับ FC ต่างๆหลายหม่องหลายบอนครับ ดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอนะพี่น้องติดตาม ทาง FM 99.25 ทุ่งหนองห้างเรดิโออำเภอค้อวังพี่น้องครับ นี่ครับดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอครับหน้าสำนักงานครับ เจรื่นรมย์คนเกือบรอนี่ พี่น้องลงเสือโคร่งเรียบร้อยครับ ครับยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งบริษัทไพศาลพืชผลครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วบอสใหญ่เพิ่งกลับว่างันครับ เอาลูกชายดำครับ ชายดำตอนนี้ร้อนมากเลยนั่งอ้าปากซีวีเลยยกลังยาเหนื่อยนะครับ ลูกชายดำยกลังยาเสือโคร่งเหนื่อยครับนั่งอ้าปากจางปางเลยนะครับ นี่ FC ต่างๆครับ ครับติดตามครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าสำนักงานดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอครับพี่น้องครับตอนนี้ เสือโคร่งมาแล้วครับส่งเรียบร้อย นะ นี่ครับหน้าสำนักงาน วันนี้วันที่6 สิงหาคม 6 สิงหาคม 2567นะพี่น้อง ยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งขวดละ25 บาทพี่น้องมา ครับนี่หน้าบ้านหน้าสำนักงานครับดีเจรื่นรมย์ครับ นะกำลังสิส่ง หลายหมองหลายบอลครับตามรายชื่อเก่าเหมือนเดิมครับ นะ นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ตามครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ